พี่น้องสตรีที่รักทั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันสตรีสากล ได้เวียนมาบรรจบอีกครบหนึ่งในวันที่ 8 มีนาคม 2559 นี้ ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังพี่น้องสตรีไทยและประชาชนคนไทยที่รักทุกท่าน องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้ทั่วโลกให้ความสำคัญกับผู้หญิงและสันติภาพเป็นพิเศษ ซึ่งปัจจุบันสังคมโลกล้วนส่งเสริมบทบาทของสตรีในการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้มีความทัดเทียมผู้ชายมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและวัฒนธรรมการบริหารและการตัดสินใจในระดับต่างๆ ซึ่งในการประชุมผู้นำโลกว่าด้วยความเสมอภาคระหว่างเพศและการเสริมพลังสตรีจากคำมั่นสู่การปฏิบัติเมื่อเดือนกันยายน 2558 ณ สำนักงานสหประชาชาตินครนิวยอร์กมีความสำเร็จและมีความก้าวหน้า ในการดำเนินการตามปริญญาและแผนปฏิบัติการปักกิ่ง โดยมีประเด็นท้าทายที่หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย ต้องเร่งดำเนินการเพื่อให้สตรีและเด็กผู้หญิง ได้รับความเสมอภาคอย่างแท้จริง สามารถดำรงชีวิต อย่าง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีรวมทั้งสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม และการพัฒนาประเทศของตนได้อย่างเต็มที่ รัฐบาลมีความมุ่งมั่น ที่จะดำเนินนโยบายและมาตรการต่างๆ ในการพัฒนาบทบาทของสตรีไทย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายมีการจัดทำยุทธศาสตร์ด้านงบประมาณ เพื่อให้ทั้งหญิงและชายได้รับประโยชน์จากการพัฒนาประเทศอย่างเท่าเทียม การส่งเสริมให้สตรีมีสัดส่วนในตำแหน่งที่มีส่วนในการตัดสินใจที่เหมาะสมมากขึ้น ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ รวมถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการสตรี และสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาศักยภาพในการบริการให้คำปรึกษา จัดทำระบบ e-training เพื่อมุ่งพัฒนาขีดความสามารถ พัฒนาอาชีพสร้างรายได้และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึง ตลอดจนการขับเคลื่อนมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศใน การทำงาน และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือโครงการกำลังใจ ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในสังคมของผู้ต้องขังหญิง ซึ่งกระทรวงยุติธรรมได้ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่อง พี่น้องสตรีและประชาชนทุกท่านครับ ในโอกาสวันสตรีสากลประจำปี 2559 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้พี่น้องสตรีไทยจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปสวัสดีครับ